ก็สิเฮ็ดปลาแดกก็ว่าซั่นติ
หน้าหน้านี่หน้าบ้านได้นี่
โอ้ เทศกาลปลาจะทำปลาแดก
อืม
อันนี้เอาไว้ไหมคะ
ไม่ก็เอาสิ
อันนี้เขาเรียกปลากระเดิดนะคะ
อืม
อุ้ย รุ่นนี้ไม่มีต้องปล่อยหรอกค่ะ
อืม
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ อันตายเสร็จนะคะ
ตายก็ลงนี่แหละก็จะทุบตำปลาร้าหมดนั่นแหละ
อ๋อ เอาที่เป็นๆไว้เหรอ
อืมเป็นก็ทำ
แล้วเรียกอะไรเนี่ย
เอาเหลือเอาปลาขาวหน่อย
อ๋อ
อืมมันจะมาจับทำไมล่ะมันคาว
เอา ถ้ามันจับมันจะคักเหรอคะดูดิ โอ้โห ไม่เห็นมีเลย
ได้ซ้ำนี่ละเมื่อเช้านี่เหลือไว้ปลาขาวหน่อยไปแล้วลงใส่ปลาแดกน้ำกันซ้ำได้
บ่ หน้าใดฮะ
หน้านี่แหละ
ปลาเค็ง
มีแต่ ปลาเข็งน้อย
โอ้บ่มีปลาซิวเนาะ
ทำปลาร้าไว้สีกค่ะ
อืมเอาไปใส่ส้มตำเนาะ
ใช่
อืม แล้วก็กัดทีละตัวละตัว
ดูดีใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำทำปลาร้าแบบบักพริกดิบอะค่ะ อืม
พี่ไปนั่นเด้อเฮ็ดปลาแดก
ได้ ต่อไปเราก็จะไปปลูกพริกนะคะ พอเราปลาร้าเราทำแล้ว
ขาดพริกบ่
อืม ตอนนี้ขาดพริกอย่างเดียวนะคะ เออ แถวนี้เขาไม่ต้องซื้อหรอกปลาร้าปลาแหลก
พอแล้วหมดแล้ว